หนูได้ปลูกผักได้แบ่งให้เพื่อนได้แล้วเหมือนกันค่ะเเรียนท่านอาจารย์อาการเหมือน จะ <coughs> เหมือนจะมีเหมือนจะไม่มีก็ออกอาการหวั่นไหวทางกายที่สัมผัสได้อยู่ค่ะจับได้มันมีฤทธิ์มากเลยค่ะ อาจารย์คำสอนท่านอาจารย์และครุลอยมาเจ้ากิเลสหายไปเลยค่ะอ้าวดีนะจับให้แม่นเลยนะแล้วให้กิเลสหายไปให้ได้ ดี นี่อาจารย์เคยใฝ่ฝันนะว่าอาจารย์อยากจะเป็นกสิกรนะโอ้ใฝ่ฝัน นะชีวิตโอ้แต่เกิดมาก็ตั้งแต่เกิดมานี่ชังๆเหมือนกันชังกสิกร แต่ตอนเราไปรับราชการทำไมมันชอบก็ไม่รู้นะโอ้ชอบกสิกรรมที่สุดเลยอยากไปทำ รู้สึกว่านั่งทำงานมันเมื่อยเมื่อยนะมันแม่มันรู้สึกว่าเราจะอายุสั้นนะนี่ นั่งตรวจคนไข้อยู่นี่นะนั่งไปทำอะไรอะไรอยู่นี่เราจะอายุสั้นนะนี่อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะ ถ้าเราไม่ได้ไปเคลื่อนไหวร่างกายมากพอเนี่ยอายุสั้นแน่ๆเลย เพราะมันรู้สึกตัวเองไม่ค่อยแข็งแรงถ้าเรานั่งทำงานอย่างเดียว เออเราก็ จับโนนเอานั่งทำงานก็นั่งด้วยแล้วเราไปใช้แรงด้วยดีกว่า ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นก็หาวิธีใช้แรง คือจะนั่งทำงานก็ได้ในถ้ามัน จำเป็นจะต้องทำอันนั้นแต่เราก็ต้องหาวิธีใช้แรง แต่ใจจะลึกๆรู้สึกว่าอยากเป็นกสิกร ทำยังไงเราจะเป็นกสิกรได้เนาะชีวิตชาตินี้มันจะมีโอกาสไหม นะเสร็จแล้วก็หาโอกาสแทบจะไม่มีเลยนะโอ้โหต้องมาสอนคนให้พ้นทุกข์ แล้วก็หาโอกาสก็แทบไม่ได้เลย นะแต่ก็พยายามแบ่งเวลาไปทำไปอะไรบ้างแต่มันหาโอกาสแทบไม่ได้เลย เสร็จแล้วแหมโควิดมาอาจารย์ก็ได้เป็นกสิกรสมใจ นะเห็นไหมไม่อยากได้ก็เลยได้อาจารย์วางใจแล้วไม่เป็นก็ได้วะ วางใจแล้วก็ไปทำอะไรอะไรก็ได้ว่าโอ้ไปออกแรงแบบอื่นก็ได้นะ นั่งทำงานโอ้ชีวิต นั่งทำงานให้คำปรึกษาคนเป็นหลัก <laughs> ไม่ค่อยได้มีเวลาไปใช้เรี่ยวใช้แรงใช้ บรรยายบ้างวิชาการบ้างทำอะไรอะไรเรื่องอื่นๆใช้สมองเป็นหลัก เออเราก็รู้สึกว่าเมื่อวันไหนได้ไปใช้แรงเนี่ยโอ้มันสดชื่นจังเลยนะมีชีวิตชีวาจังเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เลยว่าเออชีวิตเราเนี่ย เออมันไม่มีโอกาสเนาะช่างมัน อาจารย์ก็วางใจแล้วนะว่าอาจารย์ไม่เป็นกสิกรก็ได้วะวางใจ นะชีวิตนะมันอาภัพเหลือเกิน แต่จริงๆมันไม่ได้ถึงกับอาภัพวันนั้นหรอกเออเหตุปัจจัยมันให้เราเป็นอันนี้ก็เป็นอันนี้คืออะไรเป็นอะไรก็ได้นะ ทำงานแบบใช้สมองก็ได้ใช้แรงก็ได้ได้หมด ถ้าตอนนั้นเหตุปัจจัยให้ทำอะไรอาจารย์ก็ทำอันนั้นด้วยใจที่เป็นสุขแล้วก็วางใจนะเออชาตินี้เราคงยากที่ได้เป็นกสิกร เหตุปัจจัยไม่เอื้อ โอ้เสร็จแล้วโควิดมาโอ้ได้เป็นกสิกรสมใจ <laughs> โอ้สนุกทำกสิกรรมสนุก นะ แล้วก็ได้ทำทั้งสองเลยได้ทั้งทำทั้งงานใช้แรงทำทั้งงานใช้หัวเอาไปเอามาโอ้สนุกทั้งสองอย่าง อาจารย์เลยสนุกทั้งสองอย่างงานใช้แรงก็สนุกงานใช้หัวก็สนุกแล้วก็จัดสรรให้มันพอเหมาะโอ้สนุกทั้งคู่ ดีนะ เป็นอย่างนั้นนะ สนุก ได้ปลูกผักนะได้ใช้เรี่ยวใช้แรงนะสนุกทั้งคู่ นะแล้วก็เป็นงานใช้หัวก็ได้ทำ นะได้ให้ปัญญาคนก็ทำได้ให้ ได้ทำกสิกรรมใช้เรี่ยวใช้แรงก็ทำนะกสิกรรมก็ให้ปัญญาเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ได้ปัญญาได้ทั้ง ให้ทั้ง กำลังใจกำลังปัญญา นะ อาจารย์เพิ่งจะนึกออกวันนี้เออเราเคยเป็นอยาก อาจารย์ อาจารย์เพิ่งนึกออกว่าเออเราเคยอยากเป็นกสิกรนะ นะอยากจะทำกสิกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะเราเคยอยากทำอันนี้แต่เราไม่มีโอกาสจะได้ทำ เท่าไหร่ นะเคยเคยแล้วเราก็วางใจแล้ว วางใจแล้วว่าเออไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรชาตินี้ไม่เป็นไรไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร นะหน้าที่เราจะต้องสอนคนให้พ้นทุกข์แหมมัน ไม่ค่อยมีเวลาจะไปทำเท่าไหร่องค์ประกอบไม่ให้ที่ผ่านๆมา แล้วก็วางใจแล้วเออเป็นเป็นอย่างนั้นพอวางใจได้ก็ได้ทำเมื่อถึงเวลาอันควรก็ได้ทำเห็นไหม วางใจได้แล้วจะได้ วางใจไม่ได้ก็จะไม่ได้ นะพอเราวางใจได้ก็จะได้ในเรื่องไหนก็ช่างถ้าเราวางใจได้แล้วมันจะได้ถ้าเราวางใจไม่ได้มันจะไม่ได้ อย่างน้อยเราวางใจได้เราก็ได้ความสบายใจ ใช่ไหม เราก็หาทางออกทางอื่นเอา วางใจได้ก็ได้ความสบายใจ วางใจไม่ได้ก็ได้ความไม่สบายใจ นะก็ไม่ได้ความสบายใจเสร็จแล้วมันจะเป็นวิบากดีต่อเนื่องเองเราวางใจได้มันจะเป็นวิบากดีต่อเนื่องแล้วเราก็จะได้มีโอกาสทำเองเมื่อถึงเวลาอันควรนะนี่ก็ได้ทำ เออไปทำสนุกดีแต่ละวัน โอ้ตกลงอาจารย์ได้ทำอาชีพทั้งสองอย่างเลยคืออาชีพใช้หัวกับอาชีพใช้แรง อาจารย์ก็ชอบนะอาชีพใช้หัวเออบรรยายให้สาระกับคนให้คนพ้นทุกข์อาจารย์ก็ชอบ ชอบไปหมดเลยนะเอองานใช้แรงก็ชอบโอ้ชอบชอบหมดเลยนะ พอเราชอบทั้งหมดเราก็จัดสรรเอาว่าเราจะไปทำอะไรได้บ้างเมื่อถึงกาละอันควรเราก็ไปทำได้หมดแต่เราก็ปล่อยวางได้หมดนะจะก็ปล่อยวางได้หมดถึงกาละจะต้องใช้หัวจะก็มาใช้หัวถึงกาละจะต้องใช้แรงจะก็ไปใช้แรงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะได้หมด นะมีความสุขได้ทำงานทั้งสองด้าน นะอ้าวก็ว่าไปก็เล่าอะไรบางอย่างให้ฟังนะ เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ คุณสุภารัตน์จันโดนเห็นด้วยกับอาจารย์ค่ะอย่าเพิ่งเปิดค่ายค่ะเพื่อความปลอดภัยค่ะอ่ามีทันทีเห็นด้วยด้วย อาจารย์ก็เห็นอย่างนั้นสถานการณ์อย่างนี้ นะ คุณน้ำผึ้งชามะนาว นะ ใช่ค่ะอาจารย์รูปร่างหน้าตาไม่เที่ยง แต่ว่าขนาดพระโพธิสัตว์ยังติดอยู่นิดนึง เลยหนูเองก็แค่ปุถุชน หนูเป็นคนธรรมดาเท่านั้นค่ะ หนูก็ไม่แต่งหน้าตั้งแต่เด็ก มี ยูทูบ สอน นะแต่หนูก็ดูผ่านๆนะยังแต่งหน้าไม่เป็นเลยค่ะหนูเป็นคนขี้เกียจแต่งตัวนานๆหนู มักง่ายมั้งคะเออใช่ก็ก็ชอบง่ายมั้ง นะจริงๆก็เรียบง่ายนะไม่ใช่คนมักง่ายหรอกนะมันก็เป็นภาษา เป็นคนเรียบง่ายนะก็ดีแล้วไม่แต่งไม่แต่งหน้าดีแล้ว นะก็เป็นคนเรียบง่ายไม่ใช่คนมักง่ายหรอกมันไม่อยากทำในเรื่องไร้สาระนะแต่เราก็ชอบที่จะทำในเรื่องที่เป็นสาระ นะ แต่นานๆก็มีทาแป้งทาลิปสติกบ้าง นะส่วนใหญ่จะปล่อยให้ปากแห้งไม่ค่อยส่องกระจกค่ะอ้าวแล้วไปทาทำไมล่ะ เขาบังคับ <laughs> หรือไง นะ นะ อาจบอกพอมาส่องอีกทีตกใจ นะคนที่เห็นสภาพหน้าหนูเขาคงคิดว่าหนูไม่ให้เกียรติคนพบเห็นอ๋อ แต่มีอารมณ์นิดหนึ่งแวบเข้ามามันบอกใจหนูว่านี่แหละคือความจริง สภาพ ร่างกายหน้าตาใครรับได้ หายากมาก แสดงว่าผู้นั้นบรรลุธรรมแล้วแน่ๆค่ะ <laughs> ช่วงที่หนูเห็นสัจธรรมเมื่อไม่กี่ปีมานี้หนูมองคนหล่อคนสวยในภายในของเขาอย่างที่คนทั้งโลกพูดกันว่าใจหล่อใจสวยนั่นเอง เหมือนที่หนูเห็นความหล่อภายในของอาจารย์แหละค่ะนี่แหละมาจากศีลยิ่งสมบูรณ์ยิ่งหล่อยิ่งสวยเท่านั้นอ่าเป็นความหล่อความสวยที่ใจนะไม่ใช่ที่ร่าง นะ ศีลยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งหอมขจรกระจายออกไปเท่านั้น นะแต่ผู้รับรู้ความหอมของศีลได้ นะ ก็ต้องเป็น จิตนะจิตผู้มี ต้องเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์มากพอเช่นกัน นะ จิตผู้ยังมี หยาบอยู่ยังมองความสวยงามภายนอกเป็นธรรมดาของเขาค่ะ อย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระโพธิสัตว์ท่านจะรูปงาม งามด้วยกุศลศีลที่บริสุทธิ์นั่นเอง หนูรู้สึกได้ว่าพระพุทธเจ้าท่านรูปงามมากๆงามเพราะกุศลศีลของท่านนั่นเองยิ่งเข้าถึงธรรมหนูยิ่งรู้สึกกับพระพุทธเจ้าเท่านั้นท่านงามมากงามไปด้วยศีลสาธุว่างั้น คุณ นัทอ๋อนัตถิไม่ใช่คุณอันนี้อันนี้ เขาบอกนัตถิสันติ ปรังสุขขังสุขใดเหนือความสงบไม่มีอ่าตกลงตามนั้น นะ อ่าคุณสติพลจนพัฒนาขนาดรูปธรรมหรือรูปร่างกายของเรายังไม่ใช่ของเราแล้วนามธรรมจิตกิเลสธรรมะ จะเป็นของเราได้อย่างไรนะ ใช่มันก็ไม่ใช่ของเราทั้งนั้นนะ เฟซบุ๊ก กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมหมอเขียว คุณพัทยาคชกฤษ หนูทำตามแพทย์วิถีธรรมของอาจารย์หมอเขียวตอนนี้ก็มีผักกินเองแล้วนะคะโอ้ดีมากดีมาก สาธุค่ะกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุขเย่ว่างั้นอ้าวใช้ได้ คุณอนงท่าข้าม กราบท่านอาจารย์ค่ะ ต่อไปต้องทำตามที่อาจารย์สอนวันนี้ให้ได้ค่ะคงจะหายทุกข์เลยค่ะสาธุค่ะอ้าวดีนะฟังให้เข้าใจแล้วไปทำให้ได้สินะ ฟังให้เข้าใจแล้วไปทำให้ได้ หายทุกข์เลยแหละนะ ยูทูป หมอเขียวทีวี คุณจิราพรทองคู่นะ กราบคารวะอาจารย์และเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ จิตอาสาจะขึ้นมาร่วมบำเพ็ญและพร้อมกักตัวสิบสี่วัน ก่อนขึ้นมาพักที่ศาลาดอยฟ้า อนุญาตให้ขึ้นมาไหมคะหรือต้องล็อกดาวน์อยู่กับบ้านก่อนและคอยฟังประกาศจากอาจารย์ต่อไป อันนี้ให้นาปรึกษากับคณะกรรมการได้นะแจ้งคณะกรรมการได้ ถ้าตรวจสอบคุณสมบัตินะตรวจสอบคุณสมบัติได้นะ นะไทม์ไลน์ต่างๆทุกอย่างปลอดภัยก็ สามารถที่จะขออนุญาตนะ ทางคณะกรรมการได้คณะกรรมการก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปนะ อันนี้ แจ้งความประสงค์กับคณะกรรมการเลยนะคณะกรรมการก็จะพิจารณาเป็นรายๆไป นะคือเราล็อกดาวน์เข้มข้นสูงสุด เป็นหลักแต่ถ้ามันมีองค์ประกอบที่ผู้ใดจะ น่า มีความปลอดภัยสูงสุดได้นะสามารถที่จะ นะมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยสูงสุดได้นะเข้าเกณฑ์ที่กรรมการพิจารณาก็สามารถที่จะยกเว้นกันได้นะ สามารถพิจารณาเข้าศูนย์ได้ ก็เป็นวิจารณญาณของคณะกรรมการนะ นะคุณจิรัชยาแก้วประดิษฐ์ สาธุค่ะตอนนี้หนูได้ฟัง ทบทวนธรรมของอาจารย์ทุกเช้าเลยค่ะดีค่ะได้ฟังก่อนทำงานขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะอ้าวยินดีนะ อาจารย์ก็กลั่นออกมาจากพระไตรปิฎกนี่แหละนะ นะแล้วก็ทดลองใช้แล้วก็ได้ผล นะบททบทวนธรรมเนี่ยพี่น้องลองเอาไปใช้ดูนะเอาไปอ่านไปพิจารณาดู นะอาจารย์ กลั่นออกมาจากพระไตรปิฎกเพื่อให้เข้าใจง่ายหลายท่านเอาไปใช้ก็ นะพ้นทุกข์ได้เร็วนะหลายท่านทีเดียวละสามารถลดทุกข์พ้นทุกข์ได้ นะอย่างมีประสิทธิภาพทีเดียว นะ อ้าวธรรมะเราก็ฟังเหลี่ยมนั้นมุมนี้ไปในแต่ละวันแต่ละวันนะเราก็ทบทวนแล้วก็เติมเต็ม เหลี่ยมมุมต่างๆในแต่ละวันแต่ละวันกันไปนะโอกาสที่คนเราได้ฟังธรรมนี่เป็นโอกาสที่ดีของชีวิต ได้ฟังธรรมได้สนทนาธรรมได้ทบทวนธรรม ได้ใคร่ครวญธรรมแล้วก็เอาไปปฏิบัติมรรคมีองค์แปด นะทั้งกายวาจาใจให้ถูกต้อง นะทั้งความเข้าใจปฏิบัติกายวาจาใจ อาชีพการงาน นะภาคเพียรมีสติแล้วก็ปฏิบัติอย่างตั้งมั่นให้ถูกต้อง นะชีวิตก็จะพ้นทุกข์ได้ ไปเป็นลำดับลำดับนะ เรียนรู้ไปแต่ละวันแต่ละวันนี่พระพุทธเจ้าตรัสว่านี่คือเหตุแห่งการวิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์ฟังเรื่องเก่าบ้างเรื่องใหม่บ้างนะเหลี่ยมนั้นมุมนี้นะให้เราชัดขึ้นในเหลี่ยมนั้นมุมนี้ให้มันคมให้มันชัดเพราะธรรมะนี่ลึกซึ้ง นะมันมีสภาพ ซ้อนกลับด้วยบางทีมีสัจจะย้อนสภาพด้วยเดี๋ยวยึดเดี๋ยววางเดี๋ยวให้ความสำคัญเดี๋ยวไม่ให้ความสำคัญสามารถทำได้หมด นะจะมีเหลี่ยมมุมมีรายละเอียดว่าจังหวะไหนจะให้ความสำคัญกับสิ่งไหนจังหวะไหนที่เราจะไม่ให้ความสำคัญอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็มีรายละเอียดต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ นะย้ำซ้ำทวนกันเข้าไปเติมเต็มกันเข้าไปความเข้าใจที่มากขึ้นมากขึ้นนี่แหละจะทำให้เราพ้นทุกข์ได้แล้วเราก็ตรวจสอบใจของเราว่าเออถ้าเราทำได้ถูกต้องมันพ้นทุกข์จริงไหม เมื่อเราพ้นทุกข์จริงเราก็เชื่อในความพ้นทุกข์ของเรา เชื่อในเวทนาของเราเราก็ไม่ต้องไปเชื่อใครอื่นใครจะหลอกเรายังไงยังไงหรือใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงยังไง ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงยังไงถ้าใจเราพ้นทุกข์อ่ะ เราจะแกว่งไหม เราก็ไม่แกว่งใช่ไหมไม่จำเป็นต้องไปแกว่ง ถ้าเราปฏิบัติแล้วเราพ้นทุกข์ได้มั่นคงยั่งยืนถาวรเราไม่ต้องไปแกว่งเลย ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงยังไงยังไงก็แล้วแต่ผู้นั้นจะวิพากษ์วิจารณ์เพราะอะไร เพราะถ้อยคำหนึ่งถ้อยคำเนี่ยมันมีความหมายกว่าล้านความหมาย แล้วแต่ใครจะตีความไปทางไหนทางไหนความเข้าใจของแต่ละคนนี่ไม่ได้เท่ากันหรอก นะ ไม่เท่ากันนะความเข้าใจของแต่ละคนในหนึ่งถ้อยคำนี่ เข้าใจไปด้านบวกด้านลบด้านถูกสัจธรรมก็ได้ผิดจากสัจธรรมก็ได้ เชื่อไหมว่าอ่านพระไตรปิฎกเหมือนกันคำเดียวกันของพระพุทธเจ้าเนี่ยเชื่อไหมว่ามีบางคนพ้นทุกข์มีบางคนเพิ่มทุกข์เชื่อไหม อ้าวจริงๆบางคนพ้นทุกข์บางคนเพิ่มทุกข์ บางคน ดีบางคนชั่ว บางคนเอาไปทำสิ่งที่ดีจนพ้นทุกข์เลยบางคนเอาไปทำสิ่งที่ชั่วจนเพิ่มทุกข์เลยเชื่อไหม เนี่ยคำเดียวกันของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะแปลเพื่อที่จะไปใช้แบบไหนก็ได้ จะไปใช้เพื่อพ้นทุกข์ก็ได้จะไปใช้เพื่อเพิ่มทุกข์เพิ่มชั่วก็ได้ได้หมด แล้วแต่ ใครจะเอาเพิ่มดีเพิ่มพ้นทุกข์ ก็ทำได้ใครจะไปเพิ่มชั่วเพิ่มทุกข์ก็ทำได้ ทำได้หมด เห็นไหมคำหนึ่งคำเนี่ยไม่จบที่คำแต่จบที่สภาวะ คำหนึ่งคำเนี่ยไม่จบที่คำนะแต่จบที่สภาวะ ว่าสภาวะนั้นนะพ้นทุกข์จริงไหมถ้าพ้นทุกข์จริงก็จริงพ้นทุกข์ไม่จริงก็ไม่จริงเท่านั้นเองนะ เราไปใช้พ้นทุกข์จริงก็เป็นประโยชน์กับเราแล้ว นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้อาจารย์นี่นะอะไรก็ได้ที่มันพ้นทุกข์ได้เอาหมด นะจะใช้คำไหนก็ได้จะใช้ความเข้าใจแบบไหนก็ได้ ขอให้เราพ้นทุกข์ได้นะนะ สูงสุดแล้วแต่พ้นทุกข์ไม่ได้นะจะใช้คำไหนก็ไม่มีค่าอะไรหรอก คำจะวิเศษรู้ขนาดไหนแต่ชีวิตยังทุกข์อยู่ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไร นะแต่คำไหนก็ได้ที่เราใช้แล้วเราพ้นทุกข์ได้นั่นแหละสุดยอดประโยชน์สูงสุด นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเข้าใจความหมายที่ถูกตรงเราจะพ้นทุกข์ได้ ถ้าไม่ตรงมันพ้นทุกข์ไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าจึงตรัสว่าผู้ที่พ้นทุกข์แล้วพระอรหันต์แล้วผู้ที่พ้นทุกข์แล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นผู้ที่ไม่ต้องฟังใคร ผู้ใดที่พ้นทุกข์ได้แล้วในเรื่องนั้นเรื่องนั้นเราก็ไม่ต้องฟังใครหรอก คือไม่ต้องไปเชื่อใครอื่นให้เชื่อความพ้นทุกข์ของชีวิตเรา ถ้าเราพ้นทุกข์ถาวรแล้วให้เชื่อตัวนั้นแหละ อย่างอื่นๆเขาจะพูดแบบไหนแบบไหนบางทีเขาใช้ภาษาเดียวกันแต่เขาอธิบายคนละเรื่องกับเราก็ได้เขาเข้าใจไปคนละเรื่องกับเราก็ได้ภาษาเดียวกันนี่แหละ นะจริงๆภาษาเดียวกันนี่จะเป็นสมถะก็ได้เป็นวิปัสสนาก็ได้ เขาจะใช้แบบสมถะก็ได้ซึ่งมันก็ ระงับทุกชั่วคราวแต่มันไม่ยั่งยืนจะใช้แบบวิปัสสนาก็ได้ระงับทุกยั่งยืนเลย นะเพราะนั้นถ้อยคำแต่ละถ้อยคำนั้นความหมายที่ลึกซึ้งนั้น อยู่ใน สภาวะจิตที่ พ้นทุกข์ได้ คือขึ้นอยู่กับ สภาวะจิตที่พ้นทุกข์ได้หรือไม่ ถ้าพ้นทุกข์ได้ถูกต้องถ้าพ้นทุกข์ไม่ได้ไม่ถูกต้อง ส่วนภาษานั้นก็กำหนดกันไปตามภูมิที่จะมีนะหรือตามความเข้าใจของแต่ละคน อ้าวคุณสุธาสินีวงกิ่ง สาเหตุจากรสที่ปรุงค่ะ ยิ่งปรุงเองตามชอบถึงจะปรุงเกลือน้ำตาลนิดนึง ยังหลงว่าอร่อยอยู่ค่ะเหมือนกันนะตามชอบนะ มันมีสองอย่างนะอร่อยจริงๆเนี่ยหนึ่งปรุงตามที่ตัวเองชอบรส สองนี่นะ ปรุงตามสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ ถ้าเราปรุงว่ามันเป็นประโยชน์นี่นะมันจะอร่อยกว่าปรุงตาม รสที่เราชอบอีกนะ เขาเรียกว่ารสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวง จริงๆมันจะเป็นรสสุขรสกินง่ายรสประโยชน์ น่าจะมีรสชาติที่ โอ้โห รสดีอร่อยหรือว่ารสดีหรือว่า มันมีชีวิตชีวายิ่งกว่า รสชาติทางเนี่ยรสชาติทางทางรสเนี่ยนะ ปรุงรสที่ถูกใจนี่นะ ยังไม่ ยังไม่อร่อยยังไม่สุขเท่ากับปรุงประโยชน์ ปรุงประโยชน์นี่ดีที่สุด แล้วก็ควรจะอาศัยการปรุงประโยชน์นั่นแหละมาอาศัย ปรุงประโยชน์มาอาศัยดีที่สุด นะ ดีกว่าการปรุงรสตามชอบอีกนะ เป็นรสแห่งธรรมปรุงประโยชน์นี่เป็นรสแห่งธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้ท่านทำอะไรอยู่ สาวกทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดเนี่ยท่านตรัสไว้อย่างนี้ นะปรุงประโยชน์นั่นแหละดีที่สุด นะ อ้าวคุณจุฑามาศ เข้าใจแล้วค่ะสิ่งสำคัญที่สุดคือการไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งใดๆนี่เอง น้อมกราบสาธุครูบาอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะโอ้ดีมีคนฟังเข้าใจเนาะ เออ นี่ไปโรงเรียนนี่เขาไปโรงเรียนทั่วไปนี่เขาสอนอย่างนี้เปล่าเนี่ย ไม่สอนเนาะโอ้ยเขาสอนให้ติดความสำคัญเรื่องนั้นเรื่องนี้จนทุกข์แทบตายเนาะ โอ้ยทุกข์จะเป็นจะตาย ตั้งแต่สำคัญเรื่องชั่วไปถึงสำคัญเรื่องดีทุกข์แทบตายแล้วใช่ไหม เนี่ยเขาไม่สอนกันนะพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนสุดๆเลย <laughs> สอนสุดๆเลยว่า ทางพ้นทุกข์เป็นอย่างนี้ อ้าวดีมีคนฟังเข้าใจดีแล้ว นะ ท่องไว้เลยไม่สำคัญในสิ่งใดๆไม่สำคัญในสิ่งใดๆเวลามันทุกข์มานะ <laughs> มันทุกข์มาไม่สำคัญในสิ่งใดๆไม่สำคัญในสิ่งใดๆเวลามันทุกข์มาแล้วก็ทำในใจให้ได้ไม่ต้องไปสำคัญในสิ่งใดๆก็ไม่มีอะไรทุกข์ นะจากนั้นก็ดูเท่านั้นเองว่า อะไรควรให้ความสำคัญหรือไม่ให้ความสำคัญอะไรควรทำไม่ควรทำถ้าอะไรควรทำก็ให้ความสำคัญไป ดีที่ทำได้ก็ให้ความสำคัญไปดีที่ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องให้ความสำคัญ ชั่วยิ่งไม่ต้องให้ความสำคัญใหญ่ อย่างนี้เป็นต้น อ่าดีมีคนฟังเข้าใจได้ คุณ ไอโฟน กราบเรียนอาจารย์อยากเป็นกสิกรเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสสักทีฝันอยากปลูกผักไร้สารพิษมาสามสิบกว่าปีแล้วป่านนี้ยังไม่ได้ทำวางใจแล้วค่ะน้อมกราบสาธุค่ะอ้าววางนะมันไม่มีโอกาสก็วางใจเลยอ้าวดีนะไม่ให้ความสำคัญไม่สำคัญในสิ่งใดๆ <laughs> ถ้ามัน ไม่มีโอกาสจะทำมันไม่มีช่องเลยเราตัดเลยไม่เราก็ไม่สำคัญว่าเราต้องไปทำแต่เราก็เชียร์คนอื่นทำใช่ไหมเพราะว่าเรามันไปทำไม่ได้ด้วยองค์ประกอบในชีวิตเรา ท่านใดไปทำไม่ได้ก็เชียร์คนอื่นทำแทนอย่างนี้เป็นต้นเราก็ไม่สำคัญว่าเราต้องไปทำ ก็ให้คนอื่นทำก็ได้ถึงวันหนึ่งฟ้าเปิดแล้วก็สำคัญที่จะไปทำเองเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะเราได้หมดไงเราก็ต้องได้ให้หมดว่าเออวันไหนฟ้าเปิดเราก็ยินดีในการทำวันไหนฟ้าไม่เปิดเราก็ยินดีที่จะไม่ทำอย่างเงี้ยมีความยินดีตลอดเวลาชีวิตก็มีความสุขทุกเวลาแล้ว นะ คุณรัชกรกุลเสวต พอได้ยินอาจารย์หมอเขียวเล่าว่าเคยอยากเป็นกสิกร แล้วเพิ่งมาได้โอกาสช่วงโควิดทำให้นึกได้ว่าตัวเองเคยคิดตอนที่ทำงานประจำอยู่ในสำนักงาน แล้วงานเอกสารเยอะมากจนเบื่อหน่าย ว่าอยากไปทำงานเป็นคนรับใช้บ้านเศรษฐีใจบุญแค่ทำงานบ้านคงสบายดีตอนนี้เลยได้สภาวะนั้นในช่วงโควิดที่ต้องมารับใช้ คุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านทำอาหารและพยาบาลดูแลเป็นงานประจำไปเลยตอนนี้ก็สบายดีกว่าตอนทำงานเอกสารจริง แต่ก็มีความรู้สึกอึดอัดบ้างที่ไปเที่ยวไหนๆไม่ได้ดังใจเหมือนก่อน ต้องยอมรับสภาพด้วยใจไร้ทุกข์เออต้องถูกแล้วต้องทำใจไร้ทุกข์นะตรวจสอบความอึดอัดได้เห็นไหมเราไปให้ความสำคัญว่ามันอยากไปนู่นไปนี่บ้างใช่ไหมเออเราก็ไม่ต้องให้ความสำคัญใช่ไหมมันจะไม่ได้ไปตรงนู้นตรงนี้ไม่ให้ความสำคัญมันก็หายทุกข์ใจไร้ทุกข์ได้ นะ คุณพุทธพันธ์ศรีธรรมูปถัมภ์ กราบคารวะอาจารย์หมอค่ะ เคยอยากทานมาม่าค่ะ ทานรสเจปรากฏว่าทานแล้วไม่อร่อยเหมือนที่เคยทานค่ะดีมากดีมาก จนในที่สุดก็ไม่อยากทานอีกเลยค่ะ ดีแล้วดีแล้วอย่างนั้นนะ นะแต่ขนมจีนยังชอบทานอยู่ค่ะนะอีอีนะพี่น้องจิตอาสาแนะนำให้ทำเส้นขนมจีนแทนค่ะอ่า แต่ไม่อิ่มนะคะทานข้าวอิ่มกว่า นานๆทานที นะดับกิเลสค่ะ ขอบพระคุณค่ะได้ทำไปฝึกไปบางทีถ้าเราไม่ตัดไม่กินเลยเนี่ยบางทีมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเอ๊ะเรายังคุมกระบี่ได้เปล่านะบางทีก็ เบื้องต้นเบื้องต้นเนี่ยเราตัดไปก่อนก็ได้ตัดไม่กินดูดูซิมันทุกข์ไหมทุกข์ไหม ถ้าเรามั่นใจว่าเออเราไม่กินก็ไม่ทุกข์นะก็ลองดูว่าเราไปกินแล้วมันจะคุมกระบี่ได้ไหมลองเลย อ่าลองเลยคุมกระบี่ได้ไหมกะว่าจะกินกี่คำกำหนดไว้ กำหนดเลย หนึ่งคำหยุด สองคำหยุดสามคำหยุดไม่ใช่สามชามหยุด ไม่ใช่นะสามชามหยุดนะเผลอสามชามไม่หยุด เออมันต้องกำหนดกำหนดแล้วมันจะสนุกเฮ้ยแกล้งกิเลสมันบ้างเออถ้ามันมีแกล้งแกล้งมัน เฮ้ยเองจะเข้าข้าไม่ได้หรอกข้าคุมกระบี่ได้หมดกินก็ได้ไม่กินก็ได้นะ นี่เอาให้ได้อย่างนี้เลยสุดยอดที่สุดเลยกินก็ได้ไม่กินก็ได้ เออสบายใจได้ทั้งสองอย่างเลยแล้วคุมกระบี่ได้หมดว่าจะกินเท่าไหร่กินอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่คุมกระบี่ได้หมดอย่างสบายใจเลยนี่นี่สุดยอด นะกล้าสัมผัสเลย นะ โอ้โหหลายคนชักยิ้มออกจะได้ชิมละ คุณสุธาสินีวงศ์กิ่ง กราบคารวะท่าน กราบสาธุค่ะท่านอาจารย์เห็นเส้นสัญญาเดิมมันเคยชอบยังดิ้นมากอยู่ค่ะเออนี่จับอาการได้ใช้ได้นะมันดิ้น น่าจะเป็นจากลดอย่างอื่นมาหลายอย่างแล้วค่ะชอบอยู่ค่ะส่วนมากหยุดอยากอยาก ค่ะ ส่วนมากหยุดยากอ๋อส่วนมากหยุดยากยากค่ะ เออเอาลดละไป บางทีเราเห็นมันเราชอบเนี่ยไปกินจริงๆไม่ชอบก็มีนะ บางทีเห็นมันชอบอาจารย์นี่เคยเหมือนกันเออเรายังมันรู้สึกมีอยู่ครั้งหนึ่งนานมาแล้วล่ะ เออเรารู้สึกว่าเหมือนหอมไข่เจียวอยู่เราก็ไม่กินนานแล้วนะมันหอมไข่เจียวถึงมันอยากกินอยู่ เสร็จแล้ววันหนึ่งนะเขา ทำผัดเส้นมาให้ นะมีผัดเส้นมาแล้วเขาเขาบอกว่าเขาใส่เต้าหู้เอ๊ะเราดูเต้าหู้เหมือนไข่เจียวแล้วเต้าหู้ยังไงว่าเหมือนไข่เลยไหม แต่เราก็ แต่เขาว่าเป็นไข่เอ๊ะเขาว่าเป็นเต้าหู้เออเราก็อยากรู้ว่าเต้าหู้แบบเหมือนไข่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะนะ เออเต้าหู้เหมือนไข่รสมันจะเป็นยังไงนะเราก็กินไปนะเฮ้ยกินไปมันเหมือนไข่เลยว่ะแต่มันคาว คาวเราก็กินไม่ได้เลยมันไม่มีรสอร่อยเลยนะเออตอนไอ้ดมหอมเนี่ยมันเหมือนหอมเหมือน เหมือนจะกินอร่อยอ่ะ เคยนะอาจารย์กินหอมเหมือนจะกินอร่อยแต่พอกินจริงเฮ้ยไม่อร่อย เราก็เลยรู้อ๋อเราไม่ได้ติดมันเป็นสัญญาเดิมเท่านั้นแล้วก็เราก็ไม่ชังเท่านั้นเอง หนึ่งอาจารย์มีสัญญาเดิมว่ามันเคยหอม มันเคยหอมอร่อย นะในข้อที่หนึ่งมันมีสัญญาเดิมมันนี้อยู่ความจำเก่าสัญญาคือความจำเดิม อันที่สองนี่คืออาจารย์ไม่ติด เพราะกินเข้าไปก็เลย มันไม่ได้อร่อยอย่างอย่างที่เราเคยอร่อย มันเป็นแค่ความจำเก่าเท่านั้นว่าเราเคยสุขกับเรื่องนี้ นะแค่ความจำเก่าเท่านั้นเองแต่พอเราสัมผัสเข้าจริงๆอ้าวไม่ได้สุขก็เลยรู้ว่าตัวเองไม่ได้ติดก็เลยตัดไปได้อย่างสบายเลย นะเพราะมันคาวกินแล้วโอ้แต่ก่อนเราไม่เคยคาวนะแต่ก่อนหุ้ยอร่อยอร่อยนะเฮ้ยไข่เจียวไข่ต้มอร่อยอร่อย นะหอมอร่อยนะเฮ้ยแต่ก่อนมันทำไมมันหอมอร่อยก็มันกิเลสไง กิเลสมันหอมอร่อย เออ ทีนี้มันพอเราล้างได้เนี่ยนะมันก็ไม่มีละความอร่อยไม่ได้มีละเออ ที่อาจารย์หอมเนี่ยหนึ่งเป็นสัญญาเดิมและสองอาจารย์ไม่ผลัก อาจารย์ไม่ชัง อาจารย์เป็นสายยินดีได้หมดนะพยายามสร้างความยินดีได้หมดนะมันก็เลยมันเหมือนหอมอะไรมันมันมันไม่ชังอ่ะ เออเราไม่ชัง นะ มันก็เลยสบายเรายินดีได้หมดนะไม่ชัง นะแต่พอแล้วก็เราก็เนี่ยพอกินเข้าจริงโอ้ขาวไม่ไม่ไม่ไหวกินไม่ได้ รสชาติไม่ดี อย่างนี้เป็นต้นมันกินเข้าไปแล้วโอ้มันเป็นโทษเป็นภัยเรารู้ นะ โอเค นะ ก็เล่าอะไรบางอย่างให้ฟังเราก็เลยรู้เราตัดได้อย่างสบายใจแล้วก็ตรวจเออเราตัดอย่างสบายใจไหมสบายใจสิก็มันไม่ได้มีรสอร่อยแล้ว แล้วก็สบาย ก็พ้นทุกข์เรื่องนี้ไปเรื่องกินไข่ไปนะ อ่าสนุกนะอุ๊ย วันนี้พูดตั้งสามทุ่มสิบนาทีนะ นะอ้าวไม่เป็นไรเนาะถือว่าเป็น โอ ที ไปก็แล้วกันอาจารย์ก็ไม่คิดค่า โอ ที เอาละรายการธรรมะพาพ้นทุกข์วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปเจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ทุกท่าน คารวะธรรม สาธุคารวะผู้อายุยาว คารวะหมู่กลุ่ม เด็กคารวะผู้ใหญ่ เจริญศีลสาธุ อ่าป้ายรู้เพียรรู้พัก รู้สึกคนเราจะสดชื่นตอนบรรยายจบนะ เห็นไหมอานิสงส์ของธรรมะสดชื่นตอนบรรยายจบ <laughs>